Hello，大家好，欢迎你们来到我的频道，我是佳佳。今天呢，我想来给大家介绍一下我是怎么准备 HSK 5级考试的。ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาทำความรู้จักกันก่อนว่า HSK คืออะไร HSK นะคะ ย่อมาจาก 汉语水平考试 เป็นการทดสอบระดับความรู้ทางภาษาจีนสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้ภาษาจีนเป็นภาษาแม่นะคะ จะเป็นการทดสอบทางด้านการฟัง การอ่าน แล้วก็การเขียนค่ะ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 6 ระดับนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ที่เราใส่ไว้ใน description ได้เลยนะคะ เกณฑ์คะแนนของ HSK นะคะ ในระดับ 1-2 จะแบ่งเป็น 2 part ด้วยกัน ก็คือการฟังแล้วก็การอ่าน part ละ 100 คะแนน คะแนนรวม 200 คะแนน แล้วก็ผ่านที่ 120 คะแนนค่ะ ส่วนระดับที่ 3 ถึงระดับที่ 6 นะคะ จะแบ่งเป็น 3 part ด้วยกัน ก็คือการฟัง การอ่าน แล้วก็การเขียนค่ะ part ละ 100 คะแนนเหมือนกัน จะรวมเป็น 300 คะแนน แล้วก็ผ่านที่ 180 คะแนนค่ะ การทดสอบความรู้ทางภาษาจีนมีอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็คือ HSKK HSKK นะคะ ย่อมาจาก汉语水平口语考试นะคะ เป็นการวัดระดับความสามารถทางภาษาจีนในทักษะทางด้านการพูดค่ะ จะแบ่งออกเป็น 3 ระดับด้วยกัน ก็คือ 初级 中级 แล้วก็ 高级ค่ะ ทุกคนสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมในลิงก์ที่เราใส่ไว้ให้ได้เลยนะคะ แล้วก็คะแนนรวม 100 คะแนน ผ่านที่ 60 คะแนนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคะแนนของ HSK 5 ที่เราสอบไปเมื่อวันที่ 23 เมษายนนะคะ เนื่องจากต้องนำไปยื่นต่อทุนก็เลยต้องสอบ HSK 5 แล้วก็ HSKK จงจีค่ะ เทคนิคที่เรานำมาแนะนำทุกคนวันนี้ไม่ได้แยกเป็น part 听力 阅读 หรือว่า写作นะคะ เราจะแนะนำรวมๆว่าก่อนสอบ HSK 5 เราเตรียมตัวยังไงบ้างค่ะ วิธีแรกนะคะก็คือการอ่านบทความเยอะๆค่ะ การอ่านบทความเยอะๆนะคะ ช่วยให้เรารู้คำศัพท์เยอะขึ้น แล้วก็จะเป็นการจำคำศัพท์แบบไม่ใช่การท่องจำอย่างเดียวด้วยค่ะ แล้วก็เป็นการทำให้เราเห็นตัวอย่างประโยคที่เยอะขึ้นด้วยค่ะ เราจะได้รู้ว่าศัพท์คำนี้ใช้ยังไงบ้าง เวลาอยู่ในประโยค น้องจะไปอยู่ตรงไหนนะ ทุกคนอาจจะอ่านบทความจากที่ไม่ใช่เล่มเดียวกับเราก็ได้นะคะ แต่ว่าการอ่านบทความเนี่ยเรารู้สึกว่าช่วยได้เยอะจริงๆค่ะ เราจะแปะลิงก์ของหนังสือเล่มนี้ไว้ให้ใน description ด้วยนะคะ วิธีที่2นะคะ ก็คือการทำข้อสอบเก่าเยอะๆค่ะ ตอนเราทำข้อสอบนะคะ เราก็จะจับเวลาตามเวลาจริงเลย แล้วก็พอทำเสร็จเราก็จะนำมาเฉลยค่ะ พอตรวจเสร็จแล้วเราก็จะไฮไลท์คำศัพท์ที่เราไม่รู้จักไว้ แล้วก็ท่องคำศัพท์จากในข้อสอบค่ะ ไม่ว่าใครจะมีเวลาเตรียมตัวมากหรือว่าน้อยนะคะ เราก็แนะนำให้ลองทำข้อสอบเก่าเยอะๆค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าจะทำให้เรารู้แนวข้อสอบ แล้วก็ตอนทำข้อสอบจริงจะได้ไม่ล้นเรื่องเวลาด้วยค่ะ เราจะได้จัดการเวลาถูก แล้วก็เตรียมตัวเองถูกด้วยค่ะ ว่าเราต้องเตรียมตัวตรงไหนเพิ่มไหมวิธีที่3นะคะ ก็คือการฟัง podcast แล้วก็แปลคำศัพท์จากบทความใน podcast ค่ะ เราเอามาจากช่องจื้อหรานเอ๋อหรานชัวจงเหวินนะคะ จะมีทั้งใน YouTube Spotify แล้วก็ podcast เลย เราจะแปะลิงก์ไว้ให้เผื่อใครสนใจไปฟังตามนะ วิธีนี้นะคะ เหมือนเป็นการฝึกให้หูเราชินกับภาษาจีนมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นการช่วยฝึกฝนใน part 听力ได้ดีมากเลยค่ะ การฟัง podcast นะคะ ก็ยังช่วยให้เรารู้คำศัพท์มากยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็รู้ว่า ประโยคนี้คนจีนเขาจะพูดกันยังไง หรือว่าคำศัพท์นี้มันต้องใช้ตรงไหนในประโยคนะคะ บางทีถ้าเราจำคำศัพท์เฉยๆเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆเขาใช้กันยังไง การฟัง podcast ก็ช่วยในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ วิธีที่4นะคะ ก็คือการท่องคำศัพท์ค่ะ ส่วนตัวเราคิดว่ารู้คำศัพท์ยิ่งเยอะยิ่งดีนะคะ เพราะว่าถ้าใครไม่แม่นไวยากรณ์ หรือว่า part อื่นๆเนี่ย การรู้คำศัพท์เยอะๆ ช่วยได้เยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น part 听力 阅读 หรือว่า写作นะคะ ไม่ว่ายังไงก็ต้องใช้คำศัพท์ทั้งหมดเลย ถ้าเรารู้คำศัพท์เยอะเนี่ย ก็จะช่วยได้เยอะมากๆจริงๆค่ะวิธีที่5นะคะ ก็คือการทบทวนไวยากรณ์ หรือว่าอ่านไวยากรณ์ที่เรายังไม่แม่นค่ะ ตอนเราทำข้อสอบถ้ามีไวยากรณ์ที่ไม่แน่ใจเราก็จะหาจากเล่มนี้นะคะ หรือไม่ก็ดูจากใน YouTube หรือไม่ก็ search จาก Google ค่ะ วิธีที่ 6 นะคะ ก็คือการจดคำศัพท์ไว้ในสมุดจดคำศัพท์ค่ะ ในเล่มนี้นะคะ เราก็จะจดคำศัพท์จากในข้อสอบแล้วก็ในคาบเรียนด้วยค่ะ เวลาเปิดดูจะได้เป็น คล้ายๆแหล่งรวมคำศัพท์ จะได้อยู่ที่เดียวกันนะคะ เวลาจะท่องจะได้ง่ายค่ะ หรือว่าตอนกลับไปทำข้อสอบ อ่านข้อสอบ หรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะหาเจอได้ง่ายกว่าไปค้นในข้อสอบค่ะ วิธีที่ 7 นะคะ ก็คือการใช้ flashcard ในการท่องคำศัพท์ค่ะ วิธีนี้นะคะก็จะเป็นการที่ทำให้เราสามารถท่องคำศัพท์ได้ตลอดเวลา พกติดตัวได้ง่ายนะคะ แต่คือมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือเราไม่มีเวลาเขียนเพิ่มเติมนะคะ ก็เลยหยุดอยู่ที่ไม่กี่เล่มนะ แล้วก็เราไปเจอเว็บเว็บหนึ่งชื่อว่า quizlet นะคะ มีทั้งเป็นเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันเลยนะ จะเป็นคล้ายๆ flashcard เลยค่ะ ที่เป็นเนื้อหาใน flashcard เราสามารถทำขึ้นมาเอง หรือว่าจะไปดูของคนอื่นที่เขาเคยทำไว้แล้วก็ได้นะคะ ตัวอย่างในคลิปจะเป็นอันที่เรากับเพื่อนทำขึ้นมาด้วยกันนะคะ ตอนเตรียมสอบเรากับเพื่อนเอาไว้เขียนตามคำบอกด้วยกันค่ะ ก็ในเว็บนี้นะคะ สามารถใส่พินยิน ตัวจีน คำแปล แล้วก็พลิกหน้าหลังได้เหมือน flashcard ทั่วไปเลยนะคะ มีลูกเล่นเยอะมากๆ อยากให้ทุกคนลองไปเล่นกันดูค่ะ วิธีที่ 8 นะคะ ก็คือการทำเพจหรือว่าตามเพจเกี่ยวกับภาษาจีนค่ะ ตอนช่วงต้นปีนะคะ เรากับเพื่อนได้ทำเพจภาษาจีนด้วยกัน ชื่อว่า 2jeen.style นะคะ เนื้อหาในเพจนะคะ ก็จะเกี่ยวกับภาษาจีน แล้วก็ไลฟ์สไตล์ของพวกเราสองคนนะคะ อย่าง Study Review นะคะ ก็จะเป็นการ พูดถึงเกี่ยวกับว่า มอสอนอะไรบ้าง เรียนหนักไหม แล้วก็ มีเรื่องทุนขงจื้อเข้ามาบ้างนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าทั้งเราแล้วก็เพื่อนยื่นทุน CIS หรือว่าทุนขงจื้อเหมือนกันเลยค่ะ การทำเพจหรือว่าตามเพจภาษาจีนนะคะ จะช่วยให้เรารู้คำศัพท์ในชีวิตประจำวันเยอะยิ่งขึ้น แล้วก็เหมือนเป็นการเรียนแบบที่ไม่เครียดด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นการดูคลิป ดูสื่อแบบต่างๆ ดูรูปภาพนะคะ ทำให้เราเรียนได้แบบไม่เบื่อเลย ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นวิธีที่เราใช้เตรียมสอบ HSK 5 นะคะ ใครที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่ เราก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ทุกคนทำได้แน่นอน